นำเข้าจากเยอรมันเครื่องกำจัดวัชพืชพร้อมหัวมีดหกแฉก หัวตัดหญ้านี้ไม่เพียงแต่ตัดหญ้าได้เร็วเท่านั้นแต่ยังตัดได้สะอาดมากอีกด้วย แข็งและทนทานต่อการสึกหรอไม่เสียหายง่ายและไม่กลัวหินชน ไม่เพียงเร็วและตัดวัชพืชบนหญ้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังสามารถรับมือกับสภาพการเจริญเติบโตของหญ้าต่างๆได้อย่างง่ายดายทำให้หญ้าของคุณเรียบร้อยและสวยงาม การใช้งานนั้นง่ายและสะดวก แม้แต่ผู้ที่ไม่มีทักษะระดับมืออาชีพก็สามารถเริ่มต้นได้อย่างง่ายดาย การกำจัดสิ่งเจือปนหญ้ายากำจัดวัชพืชไม่ใช้สารกำจัดวัชพืช ใช้ด้ามจับนี้เพื่อตัดหญ้าได้อย่างง่ายดายและเปลี่ยนโฉมสนามหญ้าของคุณใหม่ ไม่ว่าจะเป็นสนามหญ้าของครอบครัวหรือพื้นที่สีเขียวสาธารณะก็สามารถทำได้ง่ายๆ กำจัดวัชพืชเร็วขึ้น ห้า เท่าถมดิน กำจัดวัชพืชได้ประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น สิบ เท่า กำจัดวัชพืช สามร้อยหกสิบ องศาความแข็งสูงคมและเร็ว ใบมีดสามารถดีดกลับและหมุนได้และสามารถดีดกลับโดยอัตโนมัติเมื่อกระทบกับหินแข็ง มันจะไม่ทำร้ายมีดหรือทำร้ายคนมันปลอดภัยมาก ฉันใช้เครื่องตัดหญ้านี้ที่บ้านสำหรับทำงานหนึ่งวันเสร็จภายในหนึ่งชั่วโมง ตัดหญ้ากำจัดวัชพืชเปิดที่ดินเก็บเกี่ยวข้าวโพด ด้วยเครื่องตัดหญ้านี้คุณไม่ต้องเสียเงินซื้อเครื่องตัดหญ้าใหม่นานนับสิบปี น้ำหนักเบามากถือได้ด้วยมือเดียว ตอนนี้โรงงานส่งตรงซื้อหนึ่งแถมหนึ่งลองด่วน